กินลมชมวัด วันนี้ผมใจแอนเชิญยิ้มนะฮะอยู่ที่อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้วนะครับอยู่ที่วัดป่าเขาย้อยผาแดงครับ ท่านผู้ชมครับนะฮะวัดนี้ร่มรื่นจริงๆครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับหลวงปู่ทวีดีกว่าครับเพราะวันนี้มีพิธีปลุกเสกพอดีเลยครับ นมัสการครับหลวงปู่ทวีครับ
เจริญพร
โอ้โหผมปราบปลื้มใจมากเพราะว่าสระแก้วเนี่ย ผมมาเป็นครั้งแรกครับ แล้วยิ่งอำเภอตาพระยานี่ผมเคยได้ยินแต่ในเพลงแต่เพิ่งมารู้ว่าอยู่ตรงนี้เองและไม่น่าเชื่อนะครับเข้ามาตรงนี้
ขนลุก
โอ้โห ลื่นลมมากนะฮะลมเย็นนะฮะแต่นี้ผมอยากจะทราบที่มาที่ไปครับหลวงปู่ครับ
โอ้มันเป็นเมือง เมืองประหลาด
ครับ
นะจริงๆแล้วเนี่ย ก่อนหน้านั้นน่ะมาสักยี่สิบกว่าปีก่อนที่ก่อนที่ฉันจะมาอยู่ที่เนี่ยนะ
ครับ
ก็มีพระเวียนมาอยู่ที่เนี่ย ประมาณสักสิบกว่ารูปอะ อยู่ได้สองเดือนสามเดือน
ครับ
พรรษาหนึ่งมั่งก็อยู่ไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรขึ้นมาเลย
อืม
ก็มีกุฏิหลังเล็กๆหลังหนึ่ง
ครับ
นะกุฏิไม้มันจะผุแลไม่แลก็อยู่แค่นั้นแหละ
หลวงปู่มาจากไหนครับถึงมาเจอที่นี่ได้ฮะ
ฉันก็ ไม่มีบ้านไม่มีช่องไปเรื่อย
ครับ
นะก็มาจากทางอีสานเหมือนกัน
ครับ คนที่ไหนครับ
แต่คนประจินนะ แต่ฉันก็ระเหเร่ร่อนไปทั่วแหละคือเป็นคนที่ไม่ไม่ยึดติดอยู่กับอะไรทั้งนั้นแหละ
อ๋อ ครับ ครับ
ก็ไปเรื่อย ตรงไหนดีก็ไปหมด ตรงเนี้ยมันก็มันเหมือนว่ามันเป็น ที่พักสงฆ์เล็กๆแล้วมีแต่เป็นป่าเป็นดงเป็นไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละแล้วก็
มีพระจำพรรษาอยู่ไหม
ช่วงฉันมาอยู่ไม่มีมันล้างอยู่
ไม่มีเลย อ๋อ
มันล้างอยู่ ทีนี้ชาวบ้านก็ไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
ก็พอดีเขาก็รู้จักกับน้องชายก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ได้ไหม มีพี่ ที่บวชอยู่เนี่ยทำยังไงถึงจะ เอามา อยู่ที่นี่ได้ให้มาสักก่อนสักประมาณสักเดือนสองเดือน
เหมือนจะมาลองก่อน
มาดองก่อนเพื่อที่จะเพราะว่ามันมีญาติโยมที่เคย มา อุปถัมภ์ที่ไหนจะเอาผ้าป่ามาไม่มีพระรับ
ครับ
ก็เลยเอาตัดสินใจ สัมภาระ ต่างๆไม่ได้เอามาเลยมาแต่ตัวเปล่าๆเล่าเปลือยเลย
ครับ
นะกะว่าสัก เดือนสองเดือนนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วก็จะคงจะต้องกลับ
ครับ
นะ
ตอนนั้นบวชได้กี่พรรษาครับก่อนจะมานี่
โอ้ตอนนั้นมัน สิบกว่าแล้วล่ะ
ว้าว
นะแล้วก็ ทีนี้ก็ บอกทาง เจ้าวาดว่าจะมา รับ ผ้าป่าสักเดือนสองเดือนแล้วก็พอเขาหาพระได้เราก็จะ กลับ
ตอนนั้นบวชอยู่วัดไหนครับ
เอ่อตอนนั้นไปจำพรรษาอยู่ที่วัดที่ปราจีนบุรีเพราะว่าไปอยู่กับแม่
ครับ อ๋อ
แม่ไม่มีใครแล้วจะเอ่อ
โยมแม่ไม่มีคนดูแล
ไม่มีคนดูแลแกก็แก่แล้ว
ครับ ครับ
ก็อยากจะให้แม่ได้ได้อานิสงส์จากการที่เราไปโปรดท่านบ้างไป บิณฑบาตโปรดท่านบ้างอะไรทำนองนี้
ครับ
ปรากฏว่า ชาวบ้าน ก็ คงจะติดใจมั้งไม่ให้ฉันไปไหนเลย เพราะฉะนั้นก็เลยต้องอยู่ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยสิบห้าปีแล้วเนี่ย
ที่นี่
มาอยู่ที่นี่สิบห้าปีแล้วเนี่ย
โอ้โห บวชจากที่อื่นมาประมาณ
อ่าเสร็จแล้วก็มาจากหมายถึงว่าที่ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ครับ
เป็นป่าเป็นดงเป็นเขาเป็นอะไรทั้งหมดเนี่ย ก็มานั่ง พอมาแล้วก็มานั่งพิจารณาดูว่า ทำยังไงเราเป็นพระเล็กๆไม่มีชื่อไม่มีเสียง ไม่มีบารมีพอที่จะทำเนี่ยทำยังไงถึงจะทำไอ้ตรงนี้ให้เป็นแดน เหมือนเป็นแดนเนรมิตให้ได้
ครับ
ตามที่เราคิดตามที่เราปรารถนา
ครับ
ก็มานั่งอธิษฐานจิตดูว่าถ้าหากว่า บุญบารมีที่เราเคยสร้างสมมาในอดีตชาติ จะสามารถทำให้เราทำตรงนี้ให้เป็นตามที่เรา ฝันได้เนี่ย
ครับ
ก็คงจะเป็นการดี หลังจากตรงนั้นมาก็คือปีที่ปีแรกที่เข้ามาอยู่ที่เนี่ย เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ว่า มีผ้าป่าเข้ามา ที่เนี่ยสิบสี่ครั้งในจำนวนสิบเดือน
สิบสี่ครั้ง
ใช่
มีพระอยู่กี่รูปฮะ
รูปเดียว ฉันอยู่นี่คนเดียวเนี่ยสามปี ไม่มีอะไรเลยเนี่ยก็คือสามปี
แปลกนะ
นะ
โอ้โห
ไม่มีใครมาอยู่เป็นเพื่อน
ตอนนั้นก็เป็นดินลูกรังเป็นป่าเป็นเขา
ก็เข้ามาไม่ได้หรอกเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเขาเวลาน้ำหลังจากเขามามันก็เซาะดินเซาะอะไรเป็นลำธารหมด
โอ้โห
รถต้องจอดข้างนอก
ครับ
เข้ามาไม่ได้
จุดแรกที่หลวงปู่สร้างไว้คืออะไรครับ
ศาลเสด็จพระนเรศวร
อ๋อด้านหน้าใช่ไหม
ใช่
โอ้
ทำไมฉันต้องทำอย่างนั้นถ้าไม่ฉันไม่ทำอย่างนั้นเนี่ย ก็คงจะไม่สำเร็จตามที่ฉันปรารถนา
ครับ อืม
ทำต้องสร้างตรงนั้นก่อน
ครับ
เพื่อให้ท่านได้ เป็นที่ประทับ
องค์พระมหากษัตริย์ที่กอบกู้เอกราชของชาติไทย
ใช่ใช่ ใช่
ครับ โอ้โหสุดยอดพอสร้างตรงนั้นเสร็จปั๊บก็ค่อยๆ
ก็มาสร้างวิหาร
วิหารหลังไหนฮะ
หลังใหญ่ที่เราทำพิธีเมื่อกี้นี่
โอ้โห หลายตังค์ฮะ
ตกทั้งหมดประมาณห้าล้านกว่าบาท
ว้าว
สร้าง อยู่ประมาณสามปี
ครับ
เสร็จ
อืม
แล้วก็ทำนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆ
แล้วผมอยากจะทราบว่าศาลที่อยู่ตรงนั้นชื่อว่าศาลอะไรนะครับ
เอ่อเจ้าของที่ก็คือ พ่อปู่ผาย้อยเขาย้อยผาแดง
นะฮะแล้วมีปรากฏการณ์อะไรแล้วก็ประสบการณ์อะไรกับตรงนั้นไหมฮะ
ใช่ เอ่อถามว่ามีอะไรไหมเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะ
ครับ
ใครไปสัมผัสใครไปถึงจะรู้ว่าด้านหลังด้านเขาด้านหลังเขาเนี่ยก็จะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ภูเขาเยอะ
ปูปูนี่คือปู่ฤาษีตาไฟ
แล้วโอ้ปู่ฤาษีตาไฟนะฮะ
ปู่ฤาษีตาไฟ
นะครับท่านมาช่วยให้เราสร้างวัดไหมครับ
เนี่ยก็ องค์นี้องค์ที่สอง
ครับ
ที่สร้าง
อ๋อ
ถ้าไม่มีท่านก็คงจะไม่สำเร็จ
จากปู่นเรศวรมา
ปู่ฤาษีตาไฟ
แล้วก็มาปู่ฤาษีตาไฟ
ใช่
สร้างเป็นองค์ที่สองครับผม อือหือแล้วหลังจากนั้นที่เรานั่งอยู่ใต้นี้คือ
โอ้นี่หลวงพ่อทันใจองค์ใหญ่ประจำจังหวัดสระแก้ว
ใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องไหว้
ต้องไหว้
ขอพร
ขอพร
หลวงพ่อทันใจ
รางวัลที่หนึ่งประทานไปแล้วสำหรับตรงเนี้ยองค์เนี้ย นะหน้าตักหกเมตรสูงเก้าเมตรรวมฐานด้วยเนี่ยก็ประมาณสิบห้าเมตรห้าสิบ
โอ้โห ใหญ่ใหญ่
ใหญ่สิบห้าเมตรห้าสิบ
ลงทุนไปเท่าไหร่หลวงปู่
อันนี้สองล้านกว่า
ตอนนี้รวมพรรษาแล้วหลวงปู่นี่กี่พรรษาแล้วครับตั้งแต่บวชนะฮะ
ก็เป็นพระน้อยๆ
ครับ
สักยี่สิบ
ยี่สิบพรรษา
กว่า
นะครับ โอ้โห
ช่างมันเถอะ
ไม่ใช่น้อยนะครับแล้วก็ดูการสร้างการอะไรนะฮะที่วัดเนี่ย
ก็ไปสร้างวัดที่อุดรวัดหนึ่งบ้านหนองหลอดตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองจังหวัด
ชื่อวัดอะไรฮะ
อุดรธานี
ชื่อวัด
พุทธอุทยาน แปดสิบสี่พรรษา
คุ้นๆเนาะ อุทยานไปสิบสี่
อุทยานแปดสิบสี่
นี่นี่
พุทธอุทยานแปดสิบสี่พรรษาเฉลิมพระเกียรติ
ครับ
พอดีชาวบ้าน เขาก็ นิมนต์ให้ไปดูหน่อยว่า
โอ้แสดงว่าหลวงปู่ทวีนี่สายพระป่าเหมือนกันนะเนี่ย
เอาฉันก็ศิษย์ศิษย์ศิษย์ท่านนั่นแหละ
ใช่ไหมฮะ หลวงตามหาบัวเลยใช่ไหมฮะ
หลวงปู่ศรี
สาธุโอ้โห
มหาวิโล
โอ้โห บุศรีนี่ก็
วัดปากกุง
พระปฏิบัติทั้งนั้นพระสุปฏิปันโนทั้งนั้นเลยนะครับนะ
ร้อยเอ็ด ใช่ ใช่
สุดยอดเลยนะครับ
สี่เดือน สร้างเสร็จ
นี่
กุฏิเก้าหลังห้องน้ำยี่สิบสามห้องศาลาสองหลัง
เยอะฮะ
เป็นเรื่องที่แปลก
นั่นคือวัดที่
สอง
วัดที่สอง
วัดที่สามตอนนี้ไปอยู่ที่ เมืองวังเวียง
จังหวัดอะไรฮะ
จังหวัดเวียงจันทน์เลย
โอ้ฝั่งลาวเลยเหรอ
เออลาว
โอ้โหไปสร้างให้เพื่อนบ้านไว้
ใช่
ครับผมไปธุดงค์ไปหรือยังไงฮะ
อันนี้ชาวลาวเข้ามา มามาเยี่ยมเรา
ครับ โอ้มาเห็นหลวงปู่เข้า
ใช่ใช่
มาเห็นหลวงปู่
จากกิตติศัพท์ที่เราไปสร้างตรงนั้นตรงนี้
โอ
เราได้ยินเขาก็มีเพื่อนเขาก็เลยแนะนำมา
้ ครับ
เราก็ไป
ครับ อืม
ที่เมืองวังเวียง
วัดอะไรฮะ
เออฉันไปตั้งชื่อไว้ว่าวัดป่าทรงคุณสาขาสปป.ลาว
อืมชื่อเพราะมาก
ที่บ้าน ห้วยชี
ครับผม
เมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทร์
อืม นั่นคือวัดที่สาม
นั่นคือวัดที่สาม
แล้ววัดที่สี่คือ
อย่าง
ยังอีก
เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อย
โอ้โหสาธุ
มันมีอยู่แต่ว่ายังอยู่ในใจมีอีกหลายที่ที่เราจะต้องไป
ครับ
ที่หนึ่งที่กำลังตัดสินใจก็คือที่วัดพระบาทหนองด้วง ที่อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี
อืม
ท่านรองเจ้าคณะอำเภอท่านก็โทรศัพท์มา ชักชวนให้ไปช่วยดูให้หน่อยเกิดมาฉันก็ไม่ไม่เคยที่คิดจะเอา
โอ้โห
ฉันเป็นคนที่ให้มาตลอด
เยี่ยม
แม้กระทั่งที่ตรงเนี้ยฉันก็ยังภาวนาว่าหนึ่ง ให้เป็นศูนย์สร้างสุขสร้างสร้างชาติสร้างสุขสร้างคนสร้างชาติประจำจังหวัดสระแก้วตรงนี้ก็ยังสร้าง เป็นธนาคารจัดตั้งธนาคารกายอุปกรณ์ ดูแลสำหรับผู้ที่ป่วยติดเตียงทั้งหลายแหล่
อืม
ทั้งจังหวัด
ครับ
ทั้งจังหวัด แล้วตรงนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือ เป็นศูนย์ นะเป็นศูนย์ บริการประชาชน
อืม คือว่า เมื่อกี้ผมได้ไปสัมภาษณ์บนศาลาแล้วว่าตรงเนี้ยเป็นทางผ่านของ แต่ละจังหวัด
ถูกต้อง
ถ้าเกิดมีเทศกาลอะไรก็แล้วแต่หลวงปู่จะต้องให้คนมาแวะที่นี่
ใช่จะตั้งโรงทานเจ็ดวัน
จัดตั้งโรงทานเจ็ดวัน
ใช่
มีห้องน้ำห้องท่าคอยต้อนรับ
ดูแล
โอ้โห
ท้องด้วย
อิ่มเดินทาง
อิ่ม
พักผ่อนได้
พักผ่อนได้
ง่วงพักเลยนอนเลยโอ้โหเยี่ยมเลย
พักเลยนอนเลย
<laughs> นะอ่าหลวงปู่ครับแล้วเร็วๆนี้จะจัดงานอะไรนะฮะบอกผ่านได้เลยครับ
ก็ในสภาพ โควิดยังไม่ ห่างหายไปจาก พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยเราก็คงจะลำบากในการที่จะจัดกิจกรรม
อืมใช่
นะแต่ก็คงจะให้มันเป็นไปตามกลไกของหนึ่งบ้านเมืองของตามสภาพสภาพเศรษฐกิจ
ครับ
นะส่วนที่ เราตั้งใจไว้จะสร้างเหรียญอีกสักสองรุ่นในปีนี้
อืมนี่ที่สร้างไปกี่รุ่นแล้วครับเนี่ย
ปีนี้ สามแล้ว
สามรุ่นแล้วนะ
เหลืออีกสองรุ่น
ครับ
นะเหลือสองรุ่นแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดก็คือ กฐิน
กฐินปีนี้นะครับจัดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรครับ
วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าตุลาหกสามนี่แหละนะ
ครับผม
กฐินแต่ละปีเนี่ยเราก็จัด พิธี เขาเรียกว่า บวงสรวง ใหญ่หรือไหว้ครูใหญ่ประจำปีทุกทุกปีที่ผ่านมา เราก็จะ จัดอย่างยิ่งใหญ่
ครับ
วันวันเสาร์เนี่ยเราก็จะมีพิธีไหว้ครูไหว้ครูใหญ่
อ๋อคือหมายความว่าไหว้ครูด้วยแล้วก็ทอดกฐินด้วย
ทอดกฐินด้วย
ยี่สิบสี่ไหว้ครูเช้าวันที่ยี่สิบห้าทอดกฐินนะครับนะฮะ
นะ ก็ ทุกปีก็จะ เรียนเชิญปู่ตะมาเป็นพราหมณ์ให้
ครับ
นะแล้วก็ วันที่ยี่สิบห้าเนี่ยทุกปีเนี่ยเราก็จะให้ ลิต้าดิษยโสธรศิลป์เนี่ย
ครับ
มารำถวายปู่ปู่ศรีสุโธและแม่ย่าปทุมมา
โอ้โห ผมชอบผมอยากเห็นตัวจริงมากเลย
ก็มาทุกปี
เขาสวยฮะลำย้อยเลยนะสวยมากเลยครับผมนะฮะก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมนะฮะวันที่
สวยสวยสวย อืม
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะฮะปีนี้นะพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางวัดของเรามีพิธีไหว้ครูด้วย
ใช่
แล้วก็ทอดกฐินด้วยนะฮะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนาะ
ใช่
อยากจะให้หลวงปู่ให้พรกับท่านผู้ชมนะครับที่กำลังชมอยู่นะครับผม
ก็เจริญพรก็ วันนี้นะเป็นเป็นวันดีนะ
ครับ
ร้อยวันพันปีเราจะเจอเหตุการณ์ที่ มันเหมือนว่าเป็นเหตุการณ์ที่มหัศจรรย์อย่างนี้ครั้งหนึ่ง
ครับ
พระอาทิตย์ทรงกฎตั้งแต่เวลาเก้าโมง มาสิ้นสุดเอาเวลา สิบสามนาฬิกา ก่อนที่เราจะเริ่มพิธี
ครับ
ปลุกเสก
ครับ
นะ ตลอดวัน นะพระอาทิตย์คือพระสุริยเทพเนี่ย ท่านมาปรากฏการให้เราเห็น เด่นชัดมากกว่าทุกครั้งทุกปีทุกคราว เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นทุกปีนะไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิด สำหรับสถานที่แห่งนี้เนี่ยได้รับความเมตตาจากแม้กระทั่งเทพเทวาเทวดาทั้งหลาย เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เราถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก
ครับ
หลังจากเสร็จพิธีแม้กระทั่งพระพิรุณ ก็ยังมีเมตตา โปรยปลายประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้เราได้ชื่นอกชื่นใจเย็นชุ่มฉ่ำ
เห็นกับตา ครับ
อันนี้เป็นพยานได้
ครับผม
นะสำหรับพิธี ปลุกเสก วัตถุมงคลเป็นเหรียญ เศรษฐีเทวีทรัพย์ในในวันนี้เนี่ย ก็เจริญพรขอบคุณบรรดาศิษยานุศิษย์ ทุกทุกท่าน ไม่ว่าทั้งใกล้ทั้งไกลทั้งกรุงเทพมหานครชลบุรีศรีราชา สุ ใกล้ไกลอ่ะมากันเยอะมาก
ครับ
นะทั้งทั้งที่เราอยากจะให้ เป็นการจัดเล็กๆนะไม่ได้เป็นพิธีที่ใหญ่แต่ด้วย ลูกศิษย์ลูกหาที่ได้ยินได้ทราบได้ข่าวก็ พยายามหลั่งไหลกันมาเราเองก็ก็ชื่นใจนะดีใจแล้วก็ขออนุโมทนาบุญ
ครับ
รวมทั้งผู้ชมทุกท่านที่ที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้
ครับ
ได้มีความสุขความเจริญ นะปราศจาก โรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนให้ห่างหายจาก โรคโควิดที่เรากำลังผจญอยู่ในขณะนี้
ครับ
แล้วเราจะไปยิ่งเรื่องความยากจน นะที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ขอพวกเราผ่านพ้นวิกฤตปัญหานี้ไปได้ด้วยดีแล้วก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนั้นจะมีความสุขความเจริญปราศจากโรคาพยาธิคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดจริยธรรมสัมมาปฏิบัติที่ดี
ครับ
ก็ขอให้ความคิดความปรารถนาเหล่านั้นจงสำเร็จจงสำเร็จและก็จงสำเร็จแล้วก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนั้นประสบแต่จตุพิธพรชัยทั้งสี่ประการก็คืออายุวันนะสุขภระปฏิภาณธนสารสมบัติพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลเจริญรุ่งเรืองทุกคนทุกท่านเทินเจริญพร
สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับนะฮะวันนี้นะครับเรามาเยี่ยมเยียนกันถึงอำเภอตาพระยานะครับจังหวัดสระแก้วโอ้โหผมประทับใจนะครับท่านมีอะไรอยู่ในตัวเยอะมากเลยนะครับสำหรับท่านที่จะมาทำบุญที่วัดนี้ช่วยกันครับช่วยกันบำรุงพระพุทธศาสนานะครับนะฮะสำหรับวันนี้นะครับกินลมชมวัดไปก่อนแล้วสวัสดีครับอืมครับ